จะหาเส้นทางที่จะ เรียนต่อเพื่อเป็นช่างผมคิดว่าจะเรียนช่างยนต์แต่ว่าตอนไปอ่ะช่างยนต์มันไม่เปิด เปิดแค่ช่างเชื่อมอย่างเดียวคราวนี้ผมก็เลยลงไว้ก่อนลงช่างเชื่อมไว้ก่อนเพื่อให้ เหมือนคล้ายๆว่าถ้าไม่มีที่ลงผมจะลงช่างเชื่อมครับสุดท้ายคราวนี้ใจจริงๆผมอยากเรียนช่าง ซ่อมอิเล็กทรอนิกส์มาตั้งแต่แรก ครับพอผมวันเปิดเรียนที่ช่างเชื่อมนะครับที่จะเข้าเรียนแล้วครับผมก็เลย ไปดู มีการเปิดอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาพอดีผมก็เลยตัดสินใจย้ายมาเรียนอิเล็กทรอนิกส์ครับ ช่วงผมเรียนผมก็ พยายามหาช่องทางอยู่ว่าผมจะทำอะไรบ้าง ครับผมบ้านผมก็ไม่ค่อยมีตังค์พ่อแม่ผมก็ ไม่มีเงินที่จะส่งก็เลยพอดีได้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับช่วย มีเบี้ยเลี้ยงให้ช่วง การเรียน ทำให้ผมสามารถเรียนได้ อย่างสบายใจครับ เรียนไปเรียนไปครับผมโชคดีหน่อยครับผมได้อาจารย์ครับแก ให้ผมครับไปช่วยงาน ทำให้ผมมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกผมเลยไม่ต้องคิดมากเรื่องค่าใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันเลยครับ ไปทำงานที่ร้านคุณให้ปิงครับเป็นร้านแรกครับที่เกี่ยวกับงานซ่อมรับผิดชอบหลายอย่างมากครับ จน วันหนึ่งก็ได้เป็น หัวหน้าเขาครับ รับผิดชอบทั้งงานบริการนอกสถานที่และงานในซ่อมภายในบ้าน ผมเคยใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าจะมาเรียนแล้วจะกลับไปเปิดร้านที่บ้านนอกความฝันของผมก็เป็นช่างบ้านนอกคิดว่าจะเป็นแค่นั้นแต่ว่าพอมาเรียนปุ๊บ ผมก็ยังไม่รู้เรื่องว่าอะไรอาจารย์เลยแนะนำอาจารย์สำรวยเลยแนะนำให้ผมไปทำงานที่ร้านในเมืองดีกว่ามันมีโอกาสที่จะได้ความรู้มากกว่าและพัฒนาตัวเองได้มากกว่า จนทำให้ผม ได้ไปอยู่ในจุดนั้น ต้องขอบคุณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับที่ทำให้เด็ก บ้านๆชาวนาที่ไม่ค่อยมีความรู้ด้าน นี้นะครับได้มีความรู้จนสามารถประกอบ อาชีพ ทำให้กับผมสามารถเป็นช่างได้ทุกวันนี้ครับท่านใดที่สนใจ จะเรียน เกี่ยวกับช่างหรือต้องการสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานหรือยกระดับฝีมือแรงงานนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับไปติดต่อที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 5 จังหวัดนครราชสีมาที่สีคิ้วได้เลยนะครับผม ครับขอบคุณครับ